ทำไมเราถึงมักให้ค่ากับผลลัพธ์ จนลืมมองเจตนาที่อยู่เบื้องหลังการกระทำกันไปคะ ในทางจิตวิทยา เรามักถูกดึงดูดด้วยสิ่งที่จับต้องได้ เห็นได้ชัดเจนทำให้สมองเราพุ่งความสนใจไปที่ผลลัพธ์ เพราะมันง่ายต่อการประเมินและเปรียบเทียบ การมองข้ามเจตนาที่ลึกซึ้งกว่า จึงเป็นเรื่องที่พบได้บ่อย เพราะมันต้องใช้การสำรวจลึกเข้าไปในใจเราเอง แต่ในพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงย้ำว่า เจตนาต่างหากคือตัวกรรม เปรียบเสมือนรากของต้นไม้ค่ะ รากที่สมบูรณ์ย่อมให้ต้นไม้ที่แข็งแรงและออกผลที่ดีในที่สุด ไม่ว่าผลนั้นจะปรากฏช้าหรือเร็วตามมา ถ้าใจเราตั้งมั่นด้วยเมตตา อยากช่วยเหลือผู้อื่นอย่างแท้จริง แม้บางครั้งผลลัพธ์จะยังไม่เป็นไปตามที่หวัง แต่จิตใจของเราก็ได้สร้างกรรมดีขึ้นมาแล้ว ส่วนตรงกันข้าม ถ้าใจเราคิดร้าย แม้ภายนอกจะดูดีเพียงใด อกุศลกรรมก็ย่อมเกิดขึ้นในใจของเราแล้วเช่นกันค่ะ